มื้อคืนนี่บ่ได้มาครับ เดี๋ยวมาเก็บยามมื้อเช้า ให้ดูนะ เข้าแล้วครับ โอ้ย พุ้นนะ โอ้ หมานอยู่ครับ
ลูกมันนี่
ลูกกำลังพอดี นี่ สามอันแรก ติดสอง มื้อคืนนี่บ่ได้มาเบิ่งนะครับ เลยมาเบิ่งช่วงเช้า เพราะมันคนละหมายกัน ก็เลยมาเก็บเทื่อเดียว นี่พอได้อยู่ครับนี่ หนูพุก ถูกช่วงหัวค่ำนะ ไปต่อครับ ก็พอได้อยู่นะครับนี่ หมายเด็ดคือกัน เป็นเกี่ยวข้าวใหม่ๆครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ อันนี้บ่มีครับนี่ เงียบตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าต่อไปเบิ่งครับ โอ้ย นกกระยางก็หลายๆครับ บ่ได้เอาอาวุธมานำ มาหาแต่หนูครับบัดนี้ หาหนูหาปลาก็พอได้กินอยู่ครับ พุ้นน่ะ ผมพากันใส่พุ้นครับ ทางพุ้น ใส่ไปฮอดพุ้น ไปทางพุ้น ฮะ ปลาขอนไปสิ โอ้ย ตัวเมื่อวานนี่ละ เมื่อวานที่มาเบิ่งอะ อู้ ปลาเข็งคือหลายแท้ สิบ่เพียงหัวเข่าพุ้นบ่ พุ้นครับ ขึ้นบุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่พุ้น นู่นไปแล้วปลาค่อ โอ้ พุ้นตัวใหญ่อยู่ครับนี่ พุ้นปลาค่อไปแล้ว ปลาก็หลายครับ น้ำมันข้อน เมื่อวานมาเบิ่งกัน ก็ยังน้ำส่ำเก่าอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปยามบ่วงหนูต่อ หนูครับ โอ้ หลายๆอยู่ครับ ไอ้ตัวนี้ลั่น ลั่นบ่อยู่ เดี๋ยวมันกระโดด กระโดดออกไวที่สุด นี่นะครับ วิถีอีสานหาอยู่หากินครับ หากินนำไฮ่นำนาจั่งซี้นะ นอนค้างคืนครับวันนี้ 1 คืน 2 วันครับ นี่นะครับ บรรยากาศตามท้องไฮ่ท้องนา ตอนนี้ยังได้อยู่สองแต้มอยู่ครับ หมายนี้ หมายนี้สองแต้มอยู่ ก็ตามนายพรานไปเรื่อยๆครับ อยู่ปะ อ้าว ตัวนี้อยู่อยู่ครับ มีเป็นหนูไซส์เดียวกัน นี่ไซส์ประมาณนี้ ตัวข้อแขน อ่ะ ลั่น
บ่
อันนี้บ่ลั่น
มันขว่ำ
แต่มันมาแล่นเตะซื่อแล้วก็ไป นี่ใส่กำลังดี
ตอนนี้ยังโบราณอยู่กับ
<laughs> สูตรของเพิ่นโอ้ยพุ่นนะ ใส่กำลังดีครับ แต้ม3ครับ ไปต่อไปนี่ อันนี้ใส่ไว้ ประมาณ25อันครับตัวนี้ เห็นปะ อันนี้โอ้ยตัวใหญ่ครับคุณนะ โอ้ยพอดีหมามากัด
เกือบบ่ได้กิน
เกือบบ่ได้กินครับตัวนี้ นี่บักใหญ่เลย พี่ครับบักเอฟเลยตัวนี้ คน ว่าอยู่เห็นหมาเพิ่นมาเมื่อเช้านี่ก็เลยไล่ไป เอาแต้มที่4ครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ลุ้นนำกันยาวๆไปเลยครับ แต้ม4มาแล้ว ตัวนี้ไปไหน
มันเอาไปตัวนี้นั่นทีเนาะ
เออน่าจะใช่หลากไปข้างบน อันเดียวกันนั่นแหละ ไปเบิ่งตู้หุ่นมัน นี่ อันนี้บวกินตัวนี้ เสียงก็บ่ค่อยดีพี่น้อง วัดลงคอเสียงแหบ โอ้ย คุณ ไปเบิ่งปลา เมื่อวานก็เห็นหลายคือเก่าตอนนี้กัน มื้อนั้นผมพายางเบิ่งไก่ คุณ ลั่นปะ โอ้คุณเบิ่งปลา โอ้เต็มคือเก่าครับนี่ อาจจะเป็นพวกปลาหมอปลาคอ ปลาเข็งบ้านเฮานี่ไหมครับ หลายแห่ง คุณ แม่นปลาเข็งอีหลีปลาเข็งปลาหมอบ้านเฮานะครับ คุณมันขึ้น เต็มอยู่ น้ำมันไหลมาใหม่พอดี คุณครับขึ้น ตื่นคล้ายๆมันในน้ำใหม่นะครับตื่นคนยางมานำ ก็เลยกระโดดกันเต็มอยู่ คุณครับรอนายพรานกัน มาเข้าหมายสุดท้ายแล้วครับ หมายตรงนี้หมายสุดท้าย คุณใส่มาได้ทั้งคุณครับ ใส่มาเรื่อยๆ ใส่มาว่านั้น แล้วก็ขามาทั้งพี่ นี่ก็เป็น ไหนาอาจจะเป็นรอยไล่ไปนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ หมายสุดท้ายครับผม หมายสุดท้ายเด็ดอยู่ โอ้มันยังว่าตายดิ อ๋อโถ โอ้ บ่ตายแสดงว่า หนูมันข้ามปี หมายสุดท้ายครับตัวนี้หมานอยู่ เฮ้ย ตัวเทิงบนอันนึงอยู่ แม่นบ่ นี่ครับ อู้ ใหญ่ๆ ใหญ่อยู่ คุณ เอาแต้ม 5 ครับ อันนี้แต้มที่ 5 จะอยู่ประมาณ 3 โล 3 โลกว่าได้ โอ้ นกไก่นาก็หลายๆ ครับ เห็นไหมตัวนี้ ฮะ เรียบร้อยเหรอ ใส่ดู ใส่เบิ่งดู โอ้ย คุณครับ เรียบร้อยครับคุณ สองอันสุดท้าย เข้าทั้งสองอันครับ สองอันสุดท้ายเข้าทั้งสองอัน เดี๋ยวรอนายพรานมันออกมาครับ โอ้โห ก็ใส่กำลังดีเนาะ นี่ ถืกที่หัวค่ำพอดี หกแต้มครับ หมดเซตหกแต้ม อยู่ประมาณเกือบ 4 โลได้ครับ ประมาณ 4 โล หมายเด็ด นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง อ่ะ หมายนี่ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มากับนายพรานครับ บ่พลาดครับคลิปนี้ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ